มีคนเอาเงินมาให้ห้าหมื่นบาทสีทำพิธีซะ ยานเราให้ มีเศรษฐีมาหานี่ห้าหมื่นบาทของอยู่นี่จำไว้นะสายใดก็แล้วแต่จำไว้มีหนวดอยู่คนหนึ่งพิมพาตรงนั้นพิมพาทำของใส่หมดเลย ไม่ต้องถามใคร เทพทั้งหมดอะไรเก้าเก้าตัวร้านพระองค์ก็เมอะมากกว่านั้นอีกสรีระอีทีก็มีนี่สรีระที่มนุษย์มองไม่เห็นนะ พระพรหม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  พระอรเจ้าพระอรเจ้าพระอรเจ้า พระเยซูเจ้าฮรมหาสกปรมหาสกมหามหารมหา ดีดหัวระเบิดยานพุทธะให้ระบัง ใครที่สูงที่สุดในโลกมนุษย์คือเรา ผู้ชายไม่ใช่เพราะผู้หญิงปกครอง ดีดระเบิดปั๊มเป็นผู้นำตามเราไปแน่ๆเมืองนอกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ มังกังสังกัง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  เดี๋ยวอยู่จะทำอะไรกับเราแปลกๆในฐานะพระอิศวรเจ้ายานอยู่ให้ทำเราพูดแค่นี้แหละไซอิ๋วไม่ผิดกับเราเลย ไซอิ๋วร้องไห้กับเราปริจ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 ิตามเราไป ปกป้องอีพระพิมพา มันตัดเส้นจะตึง ตัดเส้นจะตึงหน้านี่เต็มหมดเลยนี่บาดเจ็บหมดเลยทั้งเนี่ยตัดไส้ในฐานะสดๆเลยมนุษย์เนี่ยตัดไส้นอนดิ้นดิ้นตาระเบิดเหมือนกันเป็นตาระเบิดปัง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 ในห้องดิ้นทุรนทุรายตัดไส้ตัดไส้ตัดไส้บางทีไม่ได้กินข้าวสู้ยันมาบ้า สาบสาบสาบถวายดวงดาวพวกเราพวกเราถวายดวงดาวทั้งวันเลยบางที อยู่เป็นแต่อยู่เป็นน้อยกว่าเรา นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นดวงจิตพุทธองค์เป็นหมดเลย ห้าหมื่นนี่รับเลย
ขอกลับก่อน
โอเค เบอร์โทรใส่เข้าไปของเรา
เบอร์
เดี๋ยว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 สมหามังกากาไปฟังหูทิศนะซื้อกันหูทิศนะหมดเวลาปกปกกาซะ เนี่ยประคำมาเส้นหนึ่ง